เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครฮิตโตะ EZA สีม่วงนะซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นตัวที่ผมได้ลองใช้งานมาบ้าง จริงๆไม่บ้างหรอกก็ใช้มาพอสมควรนะครับก็รู้ว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ความสามารถคือโอเคหมายถึงว่าโอเคเฉยๆโอเคแบบเฉยๆเลยนะสำหรับตัวละครนี้ก็ไม่พูดมากแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันเลยด้วยกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงสำหรับในส่วนของ Leader Skill นะครับก็ไม่มีอะไรมากฉะนั้นข้ามมันไปนะครับแล้วก็ในส่วนของไม้ตายเนี่ยก็จะทำการ Get Raise Attack กับ Defense 1 turn แล้วก็ทำ Damage Supreme มีโอกาส 50% ที่จะ stun ศัตรูนะครับส่วน Passive Skill นะครับก็จะมี cri ตั้งต้น 2 แล้วก็ Attack กับ Defense ตั้งต้น 160% เราก็จะทำการปลดการ์ดศัตรูนะครับแล้วก็จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 160% เมื่อโจมตีแล้วก็จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้นอีก 60% แล้วก็โอกาส cri อีก 60% เมื่อโจมตีด้วยไม้ตายนะครับก็คือยิงไม่ตายนั่นแหละนะแล้วก็มีโอกาส 70% ที่จะ stun ศัตรูนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่ stun ได้แค่ turn เดียวนะแล้วก็ความสามารถถัดไปนะครับเมื่อศัตรูเนี่ยถูกตัวละครนี้โจมตีก็จะมีโอกาส 50% ที่จะหลบการโจมตีของศัตรูในระหว่าง turn นั้นนะครับและก็ความสามารถสุดท้ายนะครับก็คือจะยกเลิก action ศัตรูได้ 1 ครั้ง ทุกครั้งที่ตัวละครเนี่ยทำการโจมตี 2 ครั้งหรือมากกว่าใน battle นะครับก็คือทุกๆ 2 ครั้งก็จะสามารถยกเลิก action ศัตรูได้นั่นแหละประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถของตัวละครฮิตโตะสีม่วงตัวนี้นะครับโดยรวมก็อย่างที่บอกไปเป็นตัวละครที่ความสามารถคือโอเคนะแต่ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับที่ทำให้ตัวละครนี้มันก็ไม่ค่อยน่าหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับด้วยความที่หนึ่งเลยคือคู่ลิงก์ของมันเนี่ยหายากนะครับก็คือจะลิงก์กับมันได้ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวของไปคุฮังสีม่วง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะได้ลิงก์ถึง 5 ลิงก์เลยนะแต่ว่ามันจะเล่นด้วยกันทีมไหนอะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งรองลงมาอันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่ลิงก์กับมันได้ดีที่สุดก็คือตัวของฮิตโตะโกคุก็อต LR สีแดงนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่สามารถเล่นในทีมของจักรวาลที่ 6 ได้อันนี้ก็น่าเสียดายนะแถมตัวละครนั้นก็ยังไม่ได้ EZA ด้วยคือเล่นในปัจจุบันเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะครับแต่ต่อให้มันได้ EZA นะหมายถึงว่าไอตัว LR สีแดงเนี่ยมันก็จะมีตัวละครฮิตโตะสีแดงที่เหมาะกับตัวละคร LR ตัวนั้นซะมากกว่าอ่ะก็พูดง่ายๆเลยโดยรวมตัวละครฮิตโตะเนี่ยเป็นตัวละครทางเลือกเท่านั้นนะครับไม่ได้สามารถหยิบมาเล่นได้ดีขนาดนั้น ก็อันนี้ต้องบอกไว้นะ ถัดมาในส่วนของ potential นะครับตัวละครนี้ก็อัพเป็นเบิ้ลนำไปเลย เพราะว่าตัวละครนี้ก็มีโอกาส cri มาให้อยู่แล้วจากการที่ได้ยิงไม้ตายใน passive แล้วก็ตัวละครนี้ถ้าเกิดได้โจมตี 2 ครั้งใน battle ก็จะสามารถยกเลิก action ศัตรูได้นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้แหละสำหรับความสามารถของตัวละครนี้ โอเค แล้วก็ในตอนนี้เราอยู่ที่ด่านของ Movie Super Hero นะครับ ชื่อด่านอะไรจำไม่ได้นะฮะแต่ว่าเป็นด่านที่จะเจอกับโกฮังกับพิกโกโลอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งทีมที่ใช้ก็เป็นทีมของจักรวาลที่ 6 โดยมีตัวละครเคฟล่าเป็นผู้นำนะก็อย่างที่บอกไปว่าหาเคลเป็นผู้นำไม่เจอนะครับอ่ะก็เสียดายหน่อยที่ไม่สามารถโชว์ความสามารถแบบ 200%กับ 170 ได้นะครับก็ช่างมันนะครับ ซึ่งในด่านนี้นะครับเป็นด่านที่มีความยากอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวละครฮิตโตะตัวนี้ครับจะเก่งพอที่จะเล่นด่านนี้ได้หรือเปล่านะครับ หรือทีมนี้จะเก่งพอจะเล่นด่านนี้ได้หรือเปล่านะโอเค เดี๋ยวเราก็ ทำการเก็บลูกแก้วไปก่อนนะไม่มีอะไรทำ ซึ่ง defense ตั้งต้นของฮิตโตะนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 190,000นี่แหละหลังยิงไม่ตายก็จะมีการบวกจาก passive 160% เมื่อโจมตีแล้วก็ 60% เมื่อยิงไม่ตายแล้วก็จะมี 50% จากความสามารถของไม้ตายอีกนะครับก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะมากๆแต่ก็จะเพียงพอหรือเปล่านะแล้วก็วาโดสครับมีหลบ 70% เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะสามารถหลบได้หมดหรือเปล่า เพราะว่าจากครั้งที่แล้วที่เราได้ใช้วาโดสไปนะครับก็คือแทบจะไม่หลบเลยนะ มาในรอบนี้ โอเคหลังยิงไม่ตายนี่คือกันได้เลยเหรอ ส่วนฮิตโตะนะครับ6,400,000นะ link skill ที่ฟาร์มมาก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแล้วก็ลิงก์ที่มันได้เนี่ยก็คือ2ลิงก์เท่านั้นแล้วก็เบิ้ลไม่ตายไปนะครับเพิ่ม defense ไปอีก Nullify Action ศัตรูนะครับทุกครั้งที่โจมตีครบ2ครั้งใน battle นะโอ้โห แล้วคือจังหวะเป๊ะมากๆถ้าเมื่อกี้คือไม่ Nullify นี่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆน่าจะไหวแหละเพราะ defense มันเยอะมากๆนี่ครับ มา phase ที่2เจอกับ พิกโล Awakening แล้วก็มีเคฟล่าโผล่มา แล้วก็เดี๋ยวเรา ให้ใครดิ วาโดสเหมือนเดิมอ่ะ เคฟล่ามีหลบ 50% ฮิตโตะมีหลบก็ต่อเมื่อโจมตีใส่ศัตรูนะครับ แต่ว่าตัวของวาโดสเนี่ยหลบ 70% เลยนะ หลบตั้ง 70% ทำไมมันถึงจะไม่ติดกันเล่ากดไปเลย <laughs> กดไปเลยโอกาสหลบตั้ง 70% นะเนาะมันจะต้องหลบหลายๆครั้งแหละ เปิดมาโดนไม้ตาย ผมรู้สึกนะอันนี้ความรู้สึกผมนะวาโดสเป็นตัวละครที่ มีโอกาสหลบเหมือนไม่มีคือมันจะ ไม่เหมือนกับตัวละครแบบ <laughs> จะว่าไงดีความรู้สึกผมตอนเล่นวาโดสทุกครั้งอ่ะแม่งจะโอกาสหลบประมาณ 20% น่ะหรือไม่ก็ 10% เลยนะครับอย่างไอตัวโกคู UI เนี่ยมันก็มีแบบช่วงเวลาที่หลบโคตรบ่อยอย่างสีแดงนี่ก็มีช่วงเวลาที่มันหลบบ่อยมากๆแต่ตัวของวาโดสเนี่ย ผมแทบจะ ไม่รู้ดิหรือผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้นะฮะแต่เอาเป็นว่าคือ ดวงผมวันนี้คือไม่ดีแน่ๆแล้ว <laughs> ดวงผมคือไม่ดีแน่ๆแล้ววันนี้โอกาสหลบ 70% แล้วแม่งไม่ค่อยติดเนี่ย ไอ้เรื่องไม่หลบไม่ตายนี่ผมไม่เท่าไหร่นะครับแต่ไอ้เรื่องที่แบบ มึงหลบน้อยมากๆนี่คือ เจ็บใจนะครับ <laughs> ปวดจิตปวดใจมากตั้งแต่ไอ้คลิปเคฟล่าแล้วที่ไม่ค่อยหลบเลยเนี่ย คือแบบหลบน้อยมากเนี่ย มา ได้เวลาแล้วล่ะ ที่ตัวนี้จะยืนด้านหน้าแทนวาโดส ที่โอกาสหลบ 100% แล้วสีม่วงเต็มไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้ นะเก็บไป ตีมา เพิ่ม defense แล้วก็ยิงไม่ตาย3.3 ล้านทำไมทีมนี้ damage ได้แค่นี้อีกวะคือมีแค่พวกเคลเคฟล่าที่แบบ damage แรงๆอ่ะ ส่วนตัวอื่นไม่ค่อยแล้วนะฮะ มากังโกซัปโปโดนกูจุกๆเลยจ้า แล้วก็ฮิตโตะ6.5 ล้านนะครับตีไป นี่อีกทีหนึ่งไม่แต่ว่าหลบ อันนี้หลบ 50% นะฮะแต่ว่า น่าจะหลบเยอะมากกว่าบาโดสอะ คือเหมือนพอไม่ใช่คลิปของมันเองเนี่ยรู้สึกว่าจะหลบน้อยมาก เดี๋ยวรอดูตอนคลิปรีวิวของมันแล้วกันว่ามันจะหลบเยอะแค่ไหนนะครับโอเคทำการเปลี่ยนร่างเป็นซุปเปอร์ไซยา2นะ นี่ แล้วก็ ยืนด้านหลังไป แล้วสีฟ้าซะด้วย <laughs> นาฬิกาสีแดงซะด้วยนี่เก็บไป แต่ว่านะ ผมทำสิ่งนี้ ผมจะทำสิ่งนี้ โอเค ได้7โลก คือใน turn เนี่ยแน่ๆแล้วนะแม่งตีบ่อยละ มา18ล้าน เพราะว่า support หายไป พอ support หายไปตัวหนึ่งนี่ พลังโจมตีนี่หายไปเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าติด cri ว่ะโทษที19ล้าน คือขออะไรไม่มากขอแค่ติด cri พอสำหรับเคฟล่า ทั้ง2ตัว อีกทีหนึ่งติด cri ไปแล้ว20ล้าน นี่ พิกโลส้ม แล้วมันยังไงวะ อีกทีหนึ่ง21ล้านกลับมา21ล้านแล้วนะ เป็นการ stack ที่เหมือนวน loop เลย cri ไม่ไหว คาเบะ เดี๋ยวคาเบะไม่น่าจะ cri เพราะว่าเก็บลูกแก้วไปน้อยมากนะ13ล้าน นี่ ทำการตีไป ไม่ติด cri ชัวร์ๆ <laughs> ไม่ติด cri ชัวร์ๆเพราะว่า 10% นะเลเวล5ไม่ อีกทีหนึ่ง ตีแบบรัวๆ turn เนี่ยเหมาคนเดียวเลยเคฟล่า แล้วยิ่งมี2ตัวนี่คือรวมๆนี่ตีไป7ทีแล้ว ไม่ใช่ตีไป7ทีดูแอนิเมชันไป7ที เอ๊ะ <laughs> คุณดูดิ คุณดู คือ ถ้าจะให้แพ้แบบน่าเกลียดขนาดนี้ก็มอบเลยละกัน <laughs> กูมอบเลยละกัน แล้วเสียงหายด้วยนะเมื่อกี้ มารอบนี้คือผู้นำ170 กับ 200% มาแล้วก็ในที่สุดเราก็มีเคลเบอร์เซิร์กให้ยืมแล้วนะครับแต่ว่าก็อยู่ในด่าน Red Zone Cell Max ก็แหละมันก็เลยมีให้ยืมนะคือถ้าไปเล่นด่านที่แบบใหม่ๆมันก็เหมือนจะไม่มีนะครับเพราะว่าไอ้คราวที่แล้วที่มีให้ยืมนี่ก็เป็นด่าน Red Zone Stage ที่8แต่ว่าในรอบนี้ก็เป็น Red Zone Cell Max เฉยๆก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ก็ลองดูกันนะ <laughs> มาดูกันว่าพลังโจมตีจะทำได้มากแค่ไหน link skill ที่ได้นั้นหมด4ลิงก์นั่นนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ นี่ แต่จริงๆคือปัญหาของตัวฮิตโตะเนี่ยนอกจากทีมของมันแล้วอ่ะ ยังมีอีกปัญหาหนึ่งนะคือคู่ลิงก์ของมันเว้ยคู่ลิงก์ที่ดีที่สุดของมันคือไปคูฮังสีม่วงซึ่งได้ทั้งหมด5ลิงก์นะครับส่วนรองลงมาก็จะเป็นตัวของฮิตโตะ and โกคูก็อต ซึ่งอันนั้นก็จะได้ทั้งหมด4ลิงก์นะครับแต่ว่ามันก็จะอยู่ในทีมจากวันที่6ไม่ได้นะ ก็รู้สึกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนั้นเนี่ยก็เป็นตัวละครที่6.9 ล้าน ก็เป็นตัวละครที่ยังไม่ได้ EZA ทำให้การเล่นของมันในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งคือตัวของฮิตโตะตัวนี้ รู้สึกว่าจะไม่มีที่จะให้ยืน แล้วจะยิงไม้ตายเชี่ยอะไรนักหนาเนี่ย อุ้ยเข้า92เงี้ยแหละ defense หลังยิงแม่งเยอะชิบหายนะฮะ ด้วยความที่ตัวของมันเนี่ยไม่ใช่ตัวมันทีมของจักรวาลที่6ในปัจจุบันนี้นะ ตัวแบบเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะให้ดู คือตัวละครเก่งๆที่แบบพร้อมจะแทนที่มันเนี่ยมีเยอะมาก ก็อย่างเช่น อย่างแรกเลยนะผู้นำจักรวาลที่6ก็จะมีตัวของ ตัวไหน ตัวนี้ที่ EZA มาแล้วเก่งมากๆยิ่งถ้าเกิดใครที่ได้ปลดทางนะครับก็จะเก่งขึ้นไปอีกแล้วก็ตัวของเคลเบอร์เซิร์กที่เป็นผู้นำที่ดีแต่ว่าก็จะมีข้อเสียในการเล่นบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็เก่งอยู่ดีนะครับแล้วก็อันนี้คือ2ตัวแล้วนะ เราก็จะมีตัวฮิตโตะ support ตัวนี้ที่ถ้าเกิดคุณปลดเส้นทางนะครับเหมาะมากสำหรับการที่จะมาเข้าทีม แล้วก็ตัวของคาเบะนะครับคือเป็นตัวที่ support ให้กับตัวละครสีแดงตัวดีสีแดงซึ่งตัวดีสีแดงในทีมนี้เยอะมากๆอาจจะไม่ได้เยอะมากที่สุดหรอกแต่ว่ามันก็เยอะอยู่ดี เพราะว่าตัวละครเก่งๆก็คือแม่งสีแดงซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวไหนวาโดสที่หลัง EZA มาแล้วก็ถือว่าเก่งแต่ก็เป็นตัวที่วัดดวงอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็รองลงมา ที่แบบดีๆเลยนะก็จะเป็นนี่ตัวละครนี้สายแทงค์นะครับก็ เคยรีวิวไปแล้วก็คือดีเหมือนกันแล้วก็ตัวของ Frost ไอตัวนี้ก็พอใช้งานได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น support ให้กับจักรวาลที่6ก็ถือว่า sup ได้เยอะแล้วก็มีตัวนี้อีก ที่เป็น LR แล้วก็ถ้าเกิด มันได้ปลดทางมันก็จะดีมากๆโดยรวมก็มีประมาณนี้ทีมจักรวาลที่6นะครับก็คือเป็นทีมที่มีตัวละครน้อยนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยยังไม่ได้ EZA ก็ทำให้มันไม่ค่อยได้เล่น แต่ว่าถ้าเกิดจะให้แบบทีมจักรวาลที่6มันเก่งจริงก็ค่อนข้างต้องมีตัวพร้อมอยู่พอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าพอ ลืมพูดอีก2ตัวนะครับก็คือตัว2ตัวละครนี้ก็ถ้าเกิดแบบมันได้ยืนคู่กันหรือมีตัวละครที่ชื่อว่าเคลเคฟล่าอะไรตาม passive มันเนี่ยมันก็จะเก่งแบบเก่งมากๆเลยนะแต่ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปว่า <laughs> คือใน Red Zone stage ที่8นะครับก็คือตัวละครนี้โดนไม้ตายโบดี้ก็ยังโดน 450,000 ถือว่าโดนหนักอยู่พอสมควรแต่ก็ ถือว่ารอดตายนะครับแต่ว่า defense ก็เป็นล้านแล้วนะตอนนั้นน่ะคือด่านนั้นแม่งตีแรงจะจัดเลยนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของจักรวาลที่6นะครับในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ต้องมีตัวละครพอสมควรถึงจะเล่นได้นะถ้าเกิดแบบตัวไม่ได้พร้อมอะไรมากก็คือเล่นแบบสภาพผมนี่แหละ เดี๋ยวผมก็ให้ตัวคาเบะยืนตรงนี้ไปแล้วกัน ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับแต่ก็พยายามเล่นนะ แต่จริงก็อาจจะไม่ไหวนะเนี่ย เก็บไป คาเบะโดนตีปกติ300ก็ถือว่าโดนไม่เบาเอ้ยไม่หนัก <laughs> สมองเริ่มกลับไปกลับมาแล้วหลังจากที่พูดเยอะเมื่อกี้ โอเคแล้วก็ โดนไม่ตายเนี่ย 280,000ตกใจเมื่อกี้นึกว่าจะโดนตีอีก นี่ ตีไปเลย เบิร์นไม่ตายไหมไม่ เชียร์ละแล้วแชมป้ากู8 ล้าน มันมีหลบไหมวะ ก็ถือว่ารับไม้ตายได้ดีโอเคแล้วกลับมากันอีกรอบนะแล้วก็ในรอบนี้อยู่ที่ด่านเรโซนฮิรุเดการนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมใช้รีวิวมา3ด่านแล้วแต่ไม่ใช่3ด่านแบบเต็มอิ่มนะเป็น3ด่านแบบเต็มตีนล้วนๆเลยนะก็ในรอบนี้ก็เป็นด่านสุดท้ายแล้วแหละคิดว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันให้ว่าจะแพ้อีกหรือเปล่านะครับถ้าเกิดแพ้อีกก็พอละขี้เกียจเล่นแล้วนะฮะมาดูกัน เปิดมากูโดนไม่ตายอีกแล้ว โดนซิลไม่ตายด้วยเนี่ย เอาไม่ซิลแต่ลดได้แท็ก ตีไปเลย ติดคริแล้วก็ตีปกติ nullify ไป1ครั้ง แล้วก็เคียวทำการตีต่อนะฮะ ต่อยไปต่อยต่อย ยิงพลังอีกทีหนึ่งไหม อีกทีหนึ่งว่ะ อันนี้ก็เป็นตัว 55% นะครับ ก็อีกแล้ว <laughs> หลังจากที่มีเคียว 100% ให้ยืมก็หมดอีกแล้วนะครับเหลือ 55% แล้วตอนนี้ หนักกว่าเดิมอีกแต่ก็ยังดีที่มีให้ยืมนะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไร โอ้โห โอเคโดนตีกว่าติยังไหว ก็ไหวแหละเฟสแรก แชมบ้ากูเหลือ 900,000 ละ 900,000 ใช่ไหม ไม่ใช่9 ล้านเนาะไอ้เชี่ยแต่ถ้าเกิดกูวัดกูตายเลย <laughs> กูวัดกูตายเลยนะ อ่ะไม่น่าจะได้เบิ้ลอะไรมาก กดไปนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ มา เอาเคไปไว้ในตำแหน่งที่3โอเคหลบ แล้วก็ทำการยิงไม่ตายไป ปิดฉากไปก่อนเลยเนี่ย ถึงแม้ว่าเลือดมันจะเหลือกระจึงเดียวก็เถอะแต่ว่าเอาชัวร์ไว้ก่อน เบิร์นไม่ตายอีกทีนึง nullify ไปแต่ไม่สนใจเพราะว่า มันไม่ได้ตีอยู่แล้วป่ะ โอเค เขียวคลั่ง ตีไปเลยตีตีตี ไถ เรียบร้อยจบไปเฟสนี้ ผมว่าเฟสนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วแหละเพราะว่ามันด่านมันง่ายนะฮะถ้าเกิดแพ้อีกก็ โอเคก็มีเท่านี้ <laughs> แค่นั้นเลยนะฮะใคร defense เยอะปะ ไอตัวนี้เยอะสุด ยืนไป ยืนยิ้มเลย ไอ้นี่อ้าปากก็รับพลังของฉันไปซะ ไอตัวนี้ก็ <laughs> เปลี่ยนมาตีตัวนี้นะเพราะว่า damage น่าจะทำไม่เข้าอยู่แล้วแล้วก็ไม่ตายมา นี่ 250,000 เจ็บอยู่ดี ยิงไป 3,300,000 เพิ่ม defense ไป แล้วก็เบิ้ลไม่ตาย ติด cri ไหมสักหน่อยไหม ไม่ติดเลยนะ มาโกรธแล้ว ตีไปเลย ติด cri แน่ๆไม่ติด โอเค6.7 ล้านทำการตีไป เจอมันเจอหน่อยพลังของเทพลำลายอะ <laughs> ไปพูดอะไรเฮีย <laughs> พูดผิดบ่อยเกินไม่พูดเลย <laughs> งอนลิ้นตัวเอง โอเคมาร่าง2เก็บลูกแก้วไป7ลูกแล้วก็ตีผิดตัวซะด้วย แล้วก็ทำการตีฮิโรเดการไปนะฮะ แล้วก็วาโดส เก็บไปแค่นี้พอ มา ขอแค่หลบอ่ะ ขอแค่หลบเท่านั้นเนี่ย นี่อัลตร้าสติง9.4 ล้าน damage หายไปเยอะเลย แต่ก็ตีไม่เข้านะ มา10 ล้าน ติดครีสักหน่อยไหม <laughs> ติดสักหน่อยไหม ก็ยังนะฮะ แล้วก็ทำการตีไป อีกสักทีเบิ้ลไม่ตาย ถึกและตอนนี้ถึกและ นัลลิฟายไปอีก มา หลบได้วะ คือจริงความสามารถโดยรวมมันก็โอเคนะหมายถึงว่าอยู่ในระดับที่พอใช้ได้แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดคุณมีตัวที่เก่งกว่าอย่างฮิตโตะสีแดงคือถึงแม้ว่าทีมมันจะสามารถใส่ตัวละครชื่อซ้ำได้แต่มันก็ไม่ได้มีที่พอที่จะใส่แบบฮิตโตะ2ตัวนะเนาะก็แนะนำว่าถ้ามีตัวที่ดีกว่านี้ก็ใส่ตัวอื่นที่ไม่ใช่ฮิตโตะสีม่วงแล้วกันนะครับคือตัวมัน EZA มาก็ดีถือว่าเป็น ทางเลือกในการใส่ทีมลงไปได้แต่ก็นั่นแหละถ้ามีทางเลือกที่ดีกว่านั้นก็ใส่ตัวอื่นนะครับ มา แล้วก็ให้ ใคร <laughs> ดี เคลยืนไป แล้วก็คาเบะเก็บไปนะครับอันนี้ก็ซ้ำไม่นี่ไปเลยแล้วกัน มันจะได้แบบจบๆไปสักที มา เมื่อกี้ตัวฮิโรเดกามันบังใช่ไหมเนี่ย บังมิดจอเลย แล้วก็อีกทีหนึ่ง มองอะไรไม่เห็นนี่แหละ ยิงไป กระทืบยับยับ โอเค หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วตอนนี้หมดพลังแล้ว คิดว่าได้6ลูกไหม4 5 6นั่นแหละ แต่ <laughs> แชมบ้าจะรอดหรือเปล่าแชมบ้าตัวนี้ ทางโจมตีอยู่ที่3 ล้าน โอเคก็จบกันแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครฮิตโตะตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปในคลิปก็คือเป็นตัวละครตัวทางเลือกที่สามารถใส่ลงไปในทีมได้แต่ถ้าเกิดคุณมีทางเลือกที่ดีกว่านะครับก็แนะนำว่าใส่ตัวอื่นเถอะครับเพราะตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ โดยรวมนะคือหลังยิงไม่ตายมันก็ดีแหละแต่ว่ามันต้องได้โจมตีหรือยิงไม่ตายก่อนเพื่อที่จะได้เพิ่ม defense แล้วก็โอกาสหลบของมันเนี่ยก็คือต้องโจมตีใส่ศัตรูให้โดนก่อนมันถึงจะมีโอกาสหลบนะครับซึ่งเป็นอะไรที่นั่นแหละมันก็ค่อนข้างใช้ยากในด่านปัจจุบันนี้นะก็นั่นแหละแต่ว่าโดยรวมความสามารถมันก็โอเคนะแต่คือไปใช้ตัวอื่นที่ดีกว่านี้แล้วกันนะสำหรับตัวละครฮิตโตะตัวนี้นะครับโอเคก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ